ตอนนั้น Mr. Fox เฮ้สนุกจัง เราที่ถูกได้กินอาหารเช้าแล้ว โอเค ต้องใส่มายองเนสเพื่อมันความอร่อยฮ่าฮ่าฮ่า ลองชิมหน่อยสิลองรสชาติเป็นยังไง อร่อย ว้าวอร่อย ไม่เคยกินอะไรแบบนี้อร่อยมาก่อนเฮียเฮียเฮีย มึงชอบแดกแบบนี้ใช่ไหมมึงใส่ กาแฟลงไป นี่เฮีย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 ฮะมันไม่ต้องแดก ลองดูดิ เฮ้ยมึงมิสกูอยู่ไหน Mr. Fox เฮีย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 มึงอย่าลืม ช่องคนอื่นเดียนะเฮีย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 เอาไปแหละ โอ้โห ผมจะบอกก็คือ Mr. Fox เป็นตัวละครที่น่ารักเวอร์ คือน่ารักเกินไปจนไทยจะมาซื้อให้มาเป็นสัตว์เลี้ยง มั้งนะ แต่ส่วนนี้กดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยแต่กดมาครับกด2ทีกดติดตามเพื่อพลาดคลิปใหม่ๆด้วยสวัสดีผม เดี๋ยวว่า ผมไปละบาย